สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ มาแล้วจ้าเลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์ใบจริงงวด 16 ธันวาคม 67 พรุ่งนี้แล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมกันแล้ว เชื่อว่านักเสี่ยงโชคทุกท่าน คงกำลังตามหาเลขเด็ดเลขดังกันอย่างแน่นอน วันนี้เราก็ได้มีแนวทางจากเจ๊ฟองเบียร์นักใบ้หวยออนไลน์ชื่อดังมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งมีแนวทางดังนี้ค่ะ โดยงวดนี้เจ๊เบียร์ให้เน้นที่เลข 9 นะคะ เลข 2 ตัว 91 92 98 เม็ดเดียว 90 709 เลข 3 ตัว 761 360 อย่างไรก็ตาม เลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีเป็นเศรษฐีรับทรัพย์ปีใหม่กันทุกคนค่ะ